สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ของ Jitta Wealth Global ETF นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดปีใหม่มาอย่างแรกที่เราต้องทำคือขอบคุณทาง Jitta ครับ นี่เราได้เสื้อมาด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครได้เช็คอีเมลในช่วงต้นปีนะครับ ก็มีการ์ดปีใหม่มาด้วยนะครับ นี่ผมได้รับมาเนาะเป็นการอวยพรปีใหม่กันนะครับแล้วก็มีเขียนมาให้นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมอีกก็คือว่าผมได้ส่วนลดมาด้วยครับ นี่ส่วนลด 100 บาทนะครับสำหรับตอนที่เราไปลดค่าธรรมเนียมเวลาเราลงทุนนะครับ รวมถึงอันสุดท้ายที่ผมชอบมากๆครับ คืออันนี้ครับ <laughs> น่ารักมากครับ มันคือกระเป๋านะครับ ก็เรียกว่ากระเป๋า น้องเสือนอนกินครับนี่ชื่อน่ารักมากนะครับ ก็ขอบคุณก่อนเลยนะครับ ทาง Jitta Wealth นะครับที่มีของขวัญปีใหม่มาให้นะครับ จริงๆอ่ะทุกคนน่าจะได้กันนะ ใครลงทุนนะครับ ไปเช็คอีเมลอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ายังทันไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ที่เราได้รับมานะครับเรามาดูพอร์ตกันหน่อยครับ Global ETF ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะครับ ทุกคนรู้ดีว่าสถานการณ์การลงทุนตอนนี้ ใช้ได้เลยเนาะนะครับพอร์ตติดลบกันพึบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับ กองทุนรวมประเภทต่างๆ เรียกได้ว่าทุกอย่างลงหมดนะครับ ยกเว้นราคาหมู ราคาน้ำมัน ราคาทองคำนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งเราไม่ได้ลงทุนนะครับ <laughs> เราไม่ได้กักตุนหมูไว้ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ซื้อทองคำไม่ได้ซื้อน้ำมันทิ้งไว้นะครับ ก็ ยินดีด้วยกับใครที่อยู่ในตลาดที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ผมว่าน่าจะบวกขึ้นมาเยอะเอามาดูพอร์ตกันหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ตัว Global ETF ที่ผมเลือกเป็นพอร์ตเติบโตไว้นะครับ วันนี้มูลค่าของพอร์ตเหลืออยู่ 94,571 บาท ก็แปลว่ามันมีการปรับตัวลดลง ดูจากกราฟก็รู้ครับ มันดิ่งลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วต้นปีนะครับ เกาะติดลมบนมาอย่างสวยงามนะครับ เคยขึ้นไปถึงประมาณ 120,000 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ลงมาเหลืออยู่ 94,000นะครับ ถามว่าเดือดร้อนไหมนะครับ ถามว่าเป็นกังวลไหม เอาจริงๆก็ไม่ค่อยนะครับ ผมรู้ว่านี่มันสถานการณ์ปกติ แต่ว่าการที่เห็นกราฟมันดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆแล้วภาพรวมมันติดลบแค่ 5.43% เท่านั้นเองนะครับ ใจเย็นไม่ต้องแบบว่าตื่นตูมกันไปนะครับลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าสินทรัพย์ข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับขอย่อตัวรูปผมสักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่บัง โอเค เรามาดูกันนะครับ ตัว VTI นะครับ ตัว VTI หรือ Vanguard Index Fund นะครับ ตัวที่เป็น Stock Market ETF ตัวนี้นะครับ สัดส่วนเราเยอะที่สุดเนาะ ตัวหุ้นอเมริกานะครับ ลบ 3.29% ผมถือว่าโอเค ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่มากนักนะ แต่ลบ 3.29% นี่คือ 50 ดอลลาร์นะ 50 ดอลลาร์คูณ 30 กว่าบาทเข้าไปก็ไม่เบานะครับ แต่ว่าผมว่าไม่เยอะ อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็น investment grade corporate bond ตัวนี้ เอาจริงๆ เวลาสถานการณ์ดอกเบี้ยมันไม่ค่อยนิ่งนะครับ เนื่องจากเฟดเองก็ประกาศที่จะมีการเพิ่มดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ก็มันก็จะมีการส่งผลต่อพวกบอลด้วยนะครับ ก็ลบ 5.3%ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะนะปรับตัวลงมากกว่าหุ้นด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราดูเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของตัว develop market นะครับ develop market อันนี้ลงเยอะที่สุดในพอร์ตเลยลบ 6.98 เกือบเกือบลบ 7 เลย แต่ว่าสัดส่วนเราไม่เยอะครับ สัดส่วนเราประมาณ 16-17%เท่านั้น เพราะนั้นตรงนี้ไม่ได้กระทบกับพอร์ตภาพรวมมากนัก ยังไงเนี่ยน้ำหนักมันอยู่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ VWO นะครับ ตัวนี้เป็น emerging market emerging market เนี่ยมันปรับตัวลงเพราะจีน แล้วมันลงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่quarter 4แล้วนะครับ ตั้งแต่ไตรมาส 4 ที่มีการปรับตัวลดลงมาจากการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงของจีนนะครับ ก็ ถ้าถามผมเนี่ย เอาจริงๆ ผมไม่ได้เดือดร้อนเลยนะ แต่ผมกลับรู้สึกว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่น่าซื้อ ซึ่งพอร์ตนี้เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปครับ <laughs> Global ETF จะมีการซื้อเพิ่ม เพราะดูแล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะที่น่าลงทุนไง เพราะทุกสินทรัพย์มันปรับตัวลดลงเราก็ควรจะซื้อจริงป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมนะกลับมาดูที่ภาพนี้ ภาพนี้คือจังหวะที่มันลงเนี่ยเราควรซื้อถูกป่ะ แต่เราอาจจะต้องไปวิเคราะห์ดูกราฟดูอะไรกันเพิ่มเติมครับว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยมีจุดไหนที่มันดูแล้วเนี่ยมันถึงจังหวะที่น่าลงทุนละ มันดูเป็นจังหวะที่เราน่าจะเติมพอร์ตได้นะ เพราะว่าเวลาลงทุนนะครับ ผมต้องบอกงี้พอมันเป็น ETF เราลงทุนกับ Jitta Wealth เนี่ยหนึ่งเราลงทุนกันระยะยาว มันคงไม่มีใครมาเก็งกำไรแบบระยะสั้นๆ ถูกปะนะครับ เราคงมองกันที่ 3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปีขึ้นไป 2 คือเรามองหาสินทรัพย์ที่มันมีความมั่นคงนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาเลือกมาผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ develop market ซะเยอะนะครับแล้วก็อยู่ที่อเมริกาซะเยอะ แปลว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันนิ่ง ส่วนที่เป็นemerging market เนี่ยไม่ได้เยอะมากนักนะครับ มันเลยทำให้ สัดส่วนเนี่ยผมว่ามันกำลังดี แต่สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมคือเราควรจะมองเรื่องของจังหวะการลงทุนครับ วันนี้ใครที่อยากจะลงทุนในระยะยาว ผมว่ามันเป็นจังหวะโอกาสที่ดีเลยนะ ที่เราจะสามารถเติมพอร์ตเข้าไปได้นะครับ ก็ ไม่อยากไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นพอร์ตอื่นๆเนี่ยในที่เป็นความเสี่ยงที่ไม่เท่ากันนะครับของผมพอร์ตเติบโตเนาะก็สูงสุดละแต่ถ้าเกิดเป็นพอร์ตอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ติดลบก็ได้นะครับ แต่ผมว่าการลบ 5%ในสถานการณ์แบบนี้ถือว่าน้อยมากนะครับก็ให้กำลังใจครับสำหรับใครที่ลงทุนแล้วรู้สึกว่ามันแย่มันยากเนาะนะครับคอนเซปต์หรือ mindset หนึ่งที่ผมอยากให้ก็คือว่าให้ซื้อตอนถูกไปขายตอนแพง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันถูกลงมากว่าตอนที่เราซื้อมันแปลว่าเป็นจังหวะที่เราน่าซื้อ นะครับแต่บางคนก็จะพูดว่าคุณอะตอมแต่ว่า DCA อ่ะมีคนบอกว่า DCA ในช่วงขาลงมันไม่ดีไม่ใช่เหรอนะครับถูกต้องมันไม่ดีครับแต่เราต้องคำนึงถึงตัวสินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุน ถ้าสินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีอนาคต ถามว่าอเมริกามีอนาคตไหมคำตอบคือใช่เนาะนะครับมี develop country มีอนาคตไหมคำตอบก็คือใช่ แล้ว emerging market ต่างๆล่ะมีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตไหมคำตอบของพวกเราก็คือใช่อีก ถ้ามันใช่เวลาที่สัดส่วนของสินทรัพย์เนี่ยนะครับมูลค่ามันปรับตัวลดลงเนี่ยเรายิ่งต้องเติมเงินเข้าไป เพื่อให้มันเข้าไปซื้อในช่วงราคาถูกนั่นเอง แล้วเราจะขายตอนไหนอ่ะขายตอนราคามันแพงแต่มันไม่ใช่วันนี้ เพราะเรากะจะลงทุนระยะยาวนะครับก็มาอัปเดตพอร์ตให้เห็นนะครับหน้าตามันเป็นแบบนี้ ใครของใครไม่เหมือนกันบอกได้นะครับ ใครเลือกความเสี่ยงใครเลือกตัวแผนไม่เหมือนกันเนี่ยบอกได้เลยว่าของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องฝากไว้ครับสำหรับตัว global ETF ใครที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ทาง Jitta Wealth เองก็มี Product อีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น Thematic นะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามรีวิวได้ ผมมี Thematic อยู่ 2 พอร์ต เห็นได้ข่าวว่าแววว่า Optimize ก็เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมนะครับ ปรับตัวลดลงหนักเหมือนกัน แต่ว่าให้เข้าใจครับ มันไม่ได้ผิดที่ระบบ แต่ว่าณวันนี้ทุกสินทรัพย์มันปรับตัวลงหมดเท่านั้นเองนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการลงทุนนะ ไม่ว่าจะพอร์ตแดงพอร์ตดอยขนาดไหน แต่ขอให้เรายังมีความรู้นะครับ คู่กับความสนุกในการลงทุนทุกๆวันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ